โอ้ เฮ้ยฆ่ามันไหน ทุบมัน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 ดิ
เดี๋ยวมาโดนของ ขี้ดีโซนอีกแก
โดนผีเข้า
ไอ้เหี้ยผีเข้าไปแล้ว นี่ โอ้ยติดประตู
เฮ้ยกูต้องการอาวุธไอ้สัตว์มาดิเหี้ยอ้า
จับมันจับมันจับมัน โอ้ยเออ มันไถ่ประตูพังหมดเลยเหี้ย อะไรอ่ะ เสียงอย่างเหี้ย
โอ้ยไอ้สัตว์ ควาย
ดูกูนะ
ดูเหี้ยอะไรละแม่ง เทมเจอเทปกู
ของของอีกแล้วของอีกแล้ว ใส่รถกูได้ปะวะ
กูไม่น่า work โอ้
รถไป ไปแล้วไปแล้ว เออไปไปดิ ไปดิ
ว้าว